อ่ะ เพชรพารวยสวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้กะวันศุกร์ที่ 20 กันยา 2567 กะสิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย หรือว่าก่อนหวยออกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง ทั้งหมดก็มีอยู่ 14 อาจารย์ 14 สำนักเด้อพี่น้องเด้อ ก็มาเริ่มกันเลย บ่การเสียเวลา เพราะว่ามันหลาย 14 สำนักเนาะพี่น้อง 14 อาจารย์ว่านะ มาเริ่มจากคนริมทางเด้อพี่น้อง คนริมทางเลขติดเลขวินนี่ของเพิ่นนี่มันเป็น 2 3 4 แล้วก็ 7 8 9 แล้วเพิ่นให้วิ่งรูดบนล่างนี่ 8 กับ 9 ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้อง ตัวเน้นนี่มี 38 39 48 49 ตัวเน้นสี่คู่ ตัวกันของเพิ่นก็ 28 29 ตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวกัน ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่ เฮาก็จับวินเอาอยู่ในนี่เด้อพี่น้องเด้อ หกตัวนี่ 2 3 4 หรือว่า 7 8 9 นี่ ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่ เฮาก็จับเอา คันจับชุดเต็มมันจะได้เก้าคู่เก้าหางเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นจับให้มาแค่หกคู่ หกคู่ เน้นสี่คู่ กันสองคู่เด้อพี่น้องเด้อ ของคนริมทาง เอา อันนี้ต่อมาปู่โคราช ปู่โคราชงวดที่แล้วก็เข้าเลขวิ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เข้า 9 อยู่ ของปู่เข้า 9 อยู่ มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ของปู่โคราช นี่ ของปู่โคราชมีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งอยู่ เลขวิ่งเข้าที่ 9 แต่จับคู่บ่เข้า ถ้าเฮาวิ่ง ถ้าเฮารูดเอามันก็ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ปู่ให้ 4 กับ 5 เน้นที่ 5 จับคู่ก็มี 44 47 54 45 55 56 46 แล้วก็ 57 ปู่ให้เน้นติด 5 เด้อพี่น้อง มี 54 45 แล้วก็ 55 56 57 เน้นติด 5 มื้อแลงในวันศุกร์ระวังเลขเบิ้ลเด้อพี่น้องเด้อ เอา ต่อมาเลขมีที่มา เลขมีที่มา เลขมีที่มานี่ บนล่างเพิ่นให้วิ่ง 9 กับ 5 เน้นที่ 9 จับคู่นี่ก็ 90 91 92 93 94 50 51 52 53 เพิ่นเน้นให้ 5 เอ้ย เพิ่นเน้นให้ 90 กับ 53 สองคู่สองหาง ส่วนเลขสามตัวนี่ก็ 590 853 เด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอเอาเด้อครับเด้อ ก็สิไปเร็วแน่ เอา ต่อมานี่ก็แม่นปู่ 07 ปู่ 07 คือเข้า 66 ปู่ให้ 56 เลขออก 65 เข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้า ของปู่ให้บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งรูด 7 กับ 8 แต่ว่าเน้น 7 อยู่ แต่ว่าจับคู่ติด 7 คู่เดียว 97 คู่เดียว 94 91 96 แล้วก็ 89 84 81 86 เลขก็มีสองหลักเนาะพี่น้อง มีเด็ก เอ้ย มีฮอดติดเก้าตัวนี้ หลักเก้าก็มี หลักเก้า หลักแปด หลักเจ็ดมีแค่ตัวเดียว เอาพิจารณาเบิ่งพี่น้อง มักชอบตัวใดก็ได้ เอาต่อมาของอาจารย์ไก่ ของอาจารย์ไก่ 4 กับ 6 เน้นที่ 6 ส่วนจับคู่นี่ 24 เอ้ย 42 45 47 48 49 63 64 67 68 ส่วนเลขสามตัวนี่ 6 เอ้ย 068 047 อาจารย์เพิ่นเน้นให้ 47 กับ 68 เอาต่อมานี่ ของเซียนบ้านผาสุก งวดนี้เป็นงวดแรก เพิ่นว่าเลขเพิ่นเข้าดีเดินดีว่าซั่นพี่น้อง เลขเพิ่น เพิ่นให้ เลขเพิ่นสามสูตรนะ ให้ทุกสูตรเลยเด้อพี่น้องเด้อ แต่เพิ่นให้วิ่ง 5 กับ 4 อันนี้สูตรที่หนึ่ง บ่ได้เขียนว่าสูตรเนาะพี่น้องเนาะ สูตรที่หนึ่งนี่เลขสามตัวมันสิได้ 754 ส่วนเลขสองตัวนี่ก็คือ 87 สูตรที่สอง 556 เลขสองตัวนี่ก็คือได้ 95 สูตรที่สามได้ 558 เลขสองตัวนี่ก็คือ 75 เด้อพี่น้องเด้อ 75 อันนี้เพิ่นให้เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เลขสองตัวนี่เป็นบนล่าง เลขสองตัวนี่เป็นบนล่าง ส่วนเลขสามตัวนี่เลขจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ เลขจับคู่ ถ้าพี่น้องสิตัดสิซอยก็ได้พี่น้อง คือยัง 8558 จังซี่ คือยัง 4554 จังซี่ก็ตัดซอยได้เด้อพี่น้องเด้อ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง มีสามตัว สองตัว เลขสามสูตร สูตรละชุด ชุดสามตัว ชุดสองตัว ต่อมาเซียนมืด เซียนมืดก็คือเข้างวดมื้อหนึ่งก็คือเข้า 5665 เนาะพี่น้องเนาะ เซียนมืดงวดมื้อหนึ่งก็เข้า เบิ่งเลขวินของเพิ่น 3 กับ 4 4 5 6 จับคู่ เอ้ย เลขวิ่ง 4 กับ 6 เน้นที่ 4 ส่วนจับคู่ก็ 44 45 46 แล้วก็ 34 35 36 เลขสามตัวนี่ 846 เพิ่นเน้นให้ 46 เม็ดเดียวพี่น้อง งวดมื้อหนึ่งของเพิ่นเข้าตัวกัน เข้าตัวรอง บ่ได้เข้าตัวเน้น บ่ได้เข้าตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ เลขบ่หลายคู่ เอาต่อมาของพ่อสวัสดิ์ ของพ่อสวัสดิ์งวดที่แล้วก็เข้าเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างเพิ่นให้ 8 กับ 9 เน้นที่ 9 ส่วนจับคู่นี่ 90 92 95 96 80 82 85 86 แล้วก็ 99 เพิ่นให้เน้นติด 9 เด้อพี่น้อง เน้นติด 9 90 92 95 96 นี่ เพิ่นให้เน้นติด 9 เน้นติด 9 อ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ อ่ะ ต่อมา ของอาจารย์สลอง อาจารย์สลองนี่ เลขวิ่งของเพิ่นนี่ 6 กับ 9 แล้วก็เลขติดเลขวิ่งของเพิ่นก็ เลขประกบนี่ก็คือ 4 0 7 2 เพิ่นให้วิ่ง 6 กับ 9 บ่มีตัวเน้น จับคู่ออกมาจะได้แปดคู่เนาะพี่น้อง จะได้แปดคู่ 64 60 67 62 94 90 97 92 มันสิได้แปดคู่นะพี่น้องนะ แปดคู่ อ่ะ ต่อมาของแอดตำลาว งวดที่แล้วเข้าแต่เลขวิ่ง วิ่ง 6 กับ 7 เน้นที่ 6 ส่วนจับคู่นี่ก็ 61 62 63 71 72 73 เน้น 6 เน้น 62 เม็ดเดียว ส่วนเลขสามตัวตัวเน้นเนี่ยก็คือ 862 แล้วก็ตัวรองเนี่ยก็คือ 972 หกคู่ได้อพี่น้อง หกคู่ ฟันเม็ดเดียว 62 ตัวเน้นตัวเด่น หกคู่หกหาง เอา ของเซียนลาว เซียนเขมราฐ วิ่ง 0 ตัวเดียว งวดที่แล้วเพิ่นวิ่ง 8 ตัวเดียว ก็คือเข้าเด้อพี่น้องเด้อ เข้า ตัวเด่นของเพิ่นนี่ 07 08 09 ตัวรอง 27 37 47 ตัวกัน 28 38 อันนี้ตัวเน้นตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ เน้นที่ติด 0 งวดที่แล้วเพิ่นฟัน 8 ตัวเดียว ก็คือเข้าเด้อพี่น้องเด้อ เอา ต่อมาของช่างคม ของช่างคมนี่บนล่างเพิ่นให้ 6 กับ 7 เพิ่นเน้นที่ 6 ส่วนเลขติดของเพิ่นนี่ก็ 0 1 2 จับคู่ 62 61 72 71 70 71 เพิ่นก็เน้นใน 62 กับ 60 นะพี่น้องเด้อ เน้นติด 6 เลขสามตัว 360 ตัวเน้น ตัวรอง 162 อันนี้ของช่างคมเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ต่อมาพ่อบ้านสวน พ่อบ้านสวน พ่อบ้านสวน ตำลาว วิ่งบนล่างนะพี่น้องเด้อ บนล่างวิ่ง 6 กับ 3 เน้นที่ 6 ส่วนจับคู่นี่ก็ 36 56 86 96 53 73 83 93 เน้น 36 96 ส่วนเลขสามตัวนี่ 396 ของพ่อบ้านสวนนะพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเอา เทียบเบิ่งหลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนัก กะสุดท้ายท้ายสุดปู่ 38 สุดท้ายท้ายสุดปู่ 38 ปู่ 38 นี่เลขวิ่งบ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่มักปู่จับคู่นี่เฮาหามาใส่ 8 กับ 0 ได้ ปู่ให้ 8 กับ 0 ปู่มัก 0 04 05 84 85 เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ว่าสิขอหลักร้อยปู่ ปู่ว่าบ่มี บ่เฮ็ดว่าซั่น บ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ 38 เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง แคปหน้าจอเบิ่งแล้วก็ไปเทียบเบิ่งหลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนัก ทั้งหมดมันก็มี 14 อาจารย์ 14 สำนักพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนัก ที่ให้แนวทางลาวพัฒนา มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน รวยๆ เฮงๆ กัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม